ประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงเป็นประเพณีทางวัฒนธรรมมรดกที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีนะคะแห่งแม่น้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรซึ่งก็นับเป็นกุศโลบายของคนโบราณค่ะที่สานใจคนรุ่นหลังให้รักบ้านเกิดติดตามได้จากรายงานค่ะ
เสียงคนภาคการแข่งเรือคืออีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการทำให้การแข่งเรือเร้าใจมากยิ่งขึ้นในงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงแห่งลุ่มน้ำหลังสวนซึ่งวนมาบรรจบอีกครั้งในรอบปีที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งเดียวในสยามจนถูกขึ้นทะเบียนไว้ใน Unseen Thailand โดยมีประชาชนชาวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงแห่มาชมกันเป็นจำนวนมาก
ถือว่าคนที่นี่รักความยุติธรรมคือหมายความว่าผู้ที่ชนะของการแข่งเรือนี่ไม่ได้หมายความว่าเรือนี่พายเร็วอย่างเดียวนายหัวเรือนายท้ายเรือต้องมีความสามารถด้วยนายหัวเรือจะต้องปีนโขนเรือขึ้นไปจนสุดปลายโขนเพื่อไปจับธงให้ได้ส่วนนายท้ายเรือนี่ก็ต้องคอยคัดเรือให้เรือนี่ตรงกับ ธงให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้มันจึงมีติดต่อกันโดยไม่ต้องนัดหมายพอวันแรมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนี่ยทุกคนที่ไปอยู่ที่อื่นนี่จะมาหมดซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของบรรพบุรุษเราที่ว่าที่จัดงานประเพณีแห่พระแข่งเรือก็เพื่อให้พี่น้องที่ แยกออกไปทำมาหากินที่ต่างถิ่นได้กลับมาบ้านเกิดเพื่อมาทำบุญด้วยกัน
ประเพณีแห่เรือพระขึ้นโขนชิงธงแห่งลุ่มน้ำหลังสวนเป็นมรดกทางสายเลือดที่สืบทอดกันมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีแล้วค่ะและเป็นหนึ่งในสยามที่มีการแข่งเรือยาวเพื่อชิงโล่และถ้วยพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์ครบทุกพระองค์ค่ะ การแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงมีกติกาการแข่งขันที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับที่อื่นคือการตัดสินแพ้ชนะขึ้นอยู่กับนายหัวเรือที่ต้องปีนขึ้นโขนเรือแล้วชิงธงชัยมาครอบครองให้ได้ถึงแม้จะเป็นเรือที่ถึงเส้นชัยก่อนแต่ถ้าไม่สามารถดึงธงมาได้หรือนายหัวเรือตกน้ำก็จะเป็นฝ่ายแพ้ทันทีจึงทำให้เป็นการแข่งเรือยาวที่ตื่นเต้นเร้าใจตลอดช่วงการแข่งขันนอกจากนี้การแข่งเรือยาวหลังสวนยังเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยและโล่ตลอดไปจนมีถ้วยพระราชทานและประธานจากพระบรมวงศานุวงศ์ครบทุกพระองค์
ปกติปกติการซ้อมเรือเนี่ยคือใช้ความพร้อมเพรียงขยัน เข้มแข็งอดทนแล้วก็มีเทคนิคอยู่ที่ว่าลำอื่นก็ไม่มีในในในส่วนนั้นคือ การกระตุกนะฮะกระตุกใบพายเนี่ยเพราะลำอื่นก็จะพายใช้แรงใช้อะไรเนี่ยแต่ว่าเราเราเน้นการกระตุกนะฮะ ครับ
โดยในปีนี้มีเรือยาวเข้าแข่งขันในประเภทผู้นำจำนวน สิบสอง ลำ และเรือประเภทเยาวชนอีก สี่ ลำ เทคนิคในการคว้าชัยด้วยฝีพายทั้งหมด สามสิบสอง ฝีพายไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเรือผู้นำทีมเรือพระนเรศวร ซึ่งเป็นแชมป์มาแล้ว สาม สมัย และยังมั่นใจว่าจะรักษาแชมป์ในปีนี้ได้อีกแน่นอน
เนาะภูมิใจครับจากการที่เราฝึกซ้อมมาในเวลาสามเดือนเป็นการฝึกซ้อมมาอย่างเหนียวแน่นด้วยกันพร้อมเพรียงด้วยกัน และเราก็สามารถทำได้ตามเป้าหมาย ที่สามารถจะรักษาแชมป์ไว้ในสามสมัย และปีนี้กะว่า น่าจะไม่พลาดอีกแล้วครับ
ก็อยากจะให้คนรุ่นหลังได้เก็บ มรดกดีๆอย่างนี้เก็บไว้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปนะครับ
เมื่อถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกๆปี ชาวหลังสวนที่ไปทำงานต่างถิ่นต้องเดินทางกลับมาร่วมทำบุญแห่พระกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีกิจกรรมตักบาตรเทโว การประกวดแต่งกายผ้าไทย ต่อด้วยขบวนแห่เรือพระที่สวยงาม และยังมีกิจกรรมคืนสู่เหย้าชาวหลังสวน นับเป็นกุศโลบายของคนรุ่นก่อน ที่ได้สานใจคนรุ่นหลัง ให้มีความรักในถิ่นฐานบ้านเกิด สืบทอดยาวนานต่อไป พนิษฐ์ล่องพนิษฐ์ถ่ายภาพ ปริยาการามหิโต ศูนย์ข่าวหาดใหญ่ รายงาน